ใครเรียกว่าไงเรียกพี่เหรอ
น้ำโค้ก
ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ
อ๋อผมก็ตี๋เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเลย ยอด2,900ยอดมันตกไปหน่อยอ่ะขอ2,000ได้ป่ะ
เฮ้ย
2,900เป็น3
อ๋อ2,900
อ๋อแย่
2,900
สองเนี่ยมี2,000อ๋อ
แอะแฮ
เดี๋ยวพอเขาเล่นมุกใช่ไหมเราก็ตบมุกกันพวกเราเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนไอ้บางที่ขายเนี่ย
ยอดตกขอนิดนึง
เออ
ผมก็ตี๋เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับ
ให้เราพูดว่าอะไรเดี๋ยวก่อนถ้าตบมุกอ่ะจะได้แช่อะไรเงี้ยหรอ
แอะแอะอย่างเงี้ย ผมก็ตี๋เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะตี๋เป็นคนแบบว่า ตี๋เป็น
มีเบรก
เราข้างนอกกันปะ เข้าโรงหนังเขาให้ปิดเครื่องไม่รู้เหรอ
โดนเบรก
แม่งเดี๋ยวเอาแม่งเลยเดี๋ยว
ใจเย็น
พวกกัน
ด้วยเก่งด้วยผู้หญิงเนี่ย
พวกกัน
ผู้หญิงเนี่ย
ผู้หญิงนี่เก่งเลยเหรอ
ผู้หญิงนี่เก่งเลยตัวอ้วนเลยเดี๋ยวแม่ง
โอ้แล้วไลฟ์สดคนดูเพียบเลย ผู้หญิงนี่
ผมก็ตี๋เนี่ย ตี๋นี่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ผมนะเพราะว่าตี๋เนี่ยอายุมากกว่าผม พวกนี้เป็นเพื่อนรุ่นพี่ผมหมดผมกับเอ็มจะเป็นเพื่อนใกล้ๆกันรุ่นใกล้ๆกันพวกนี้เป็นเพื่อนรุ่นพี่ผมหมดผมก็ตี๋เนี่ย ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะคือว่าเราอ่ะ เราซีกันอยู่แล้ว เราไม่เคย มีเรื่องอะไรผิดต่อกัน ไม่เคยผิดอะไรต่อกันตี๋เป็นคนดีคนหนึ่งเฮ้ยโอ้โหทำไมมันยุบเข้าไปงั้นวะ
มันร้อนมัน
ตี๋เป็นคนดีคนหนึ่ง เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย ปากแห้งปากแห้งเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย วันนี้เราเจอตี๋เป็นยังไง พรุ่งนี้เราก็จะเจอตี๋เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
ไม่เปลี่ยนชุดเลยเหรอ
ไม่เปลี่ยนชุดเลยเพราะมันน้ำไม่ค่อยอาบ
หรอ
เรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อโอเค
ตี๋เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายครับ วันนี้ เพื่อนๆเคยเจอเป็นยังไงใช่ไหมวันต่อไปก็เป็นเหมือนเดิม
เดี๋ยว
แต่ให้เฮียอาร์ตไม่ได้นะเฮียอาร์ตไม่ได้เฮียอาร์ตอะไออาร์ไออาร์ทักเปล่า ไออาร์ตตัวเฮียอย่ายุ่งมัน
เขาบอก ไม่เราตรงกัน ผมไม่เขา